ตังหลังตำม่วง
กิ๋นตอนเตี้ยง ตำม่วงกับผักแคลวกครับผม ลมปั๊ดไปป้าว พลิ้วไหวไปมา แม่เก็บผักแคหรือใบชะพลู เอามาล้างน้ำสะอาดก่อนครับ ม่วงส้มสองแก่น ปอกเปลือก แล้วก็ใจ๊งอง งองขูดกล้วยเตดนี่แหละครับผม ขูด ขูด ขูดเป๋นเส้นๆ นะครับ วันนี้สูตรของแม่มันบอกห้ามยุ่ง จะตำคนเดียวอีกว่ะ <laughs> ส่วนผสมก็จะมีป๋าแห้งจี่ไฟครับ พริกป่นตำใหม่ หอมเตียม และก็ตำ ตำ ตำรอละครับ ใส่มะม่วงขูดลงไปแล้วก็ตำเลย
ตำม่วงหน้าหนาว <laughs> ม่วงออกดอกเตื้อ แต่มีขายในกาดมัวแล้ว วันนี้เฮาจะเยียะตำม่วง แล้วก็ผักแคลวกนะครับ ตำม่วงผักแคลวก ถ้าจะหื้อลำก็คือผักม่นหมูลวก ดอกผักม่นหมูลวก นี่ แต่หน้านี้มันบ่ใค่มี กิ๋นผักแคลวกไปก่อน หรือกิ๋นกับผักแคสดๆ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะ เฮามาลวกกั๋นดีกว่า ลวกเกิ่งนึ่ง กิ๋นดิบเกิ่งนึ่งนะครับ ตังหลังก่ำลังบรรเลงตำครกอยู่ น่าจะลำอยู่ เสียงครกอาจิม
น้ำเดือดแล้ว ลวกผักแคเลยครับ ผักแคหรือใบชะพลูครับ กิ๋นกับตำส้ม ตำม่วง ยำแหนมคลุก หรือเมี่ยงคำ สะปะได้หมด ประโยชน์ก็มีเยอะขนาดเน่อ ตำ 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 สำใส่น้ำห้านะครับ ผงนัว แล้วก็เสิร์ฟเลย ผักแคลวกยกมาแนมในจาน ตักใส่จานกำปากสองปาก รสชาติเปรี้ยวส้มนะครับผม หอมป๋าป่นตำรวม เผ็ดนิดหน่อย หวานนิดๆ นะครับ ตำมะม่วงเมี่ยงๆ กับผักแคลวกผักสดๆ นี่แหละครับ สำหรับใผตี้อยากกิ๋นกลับมาต้องได้กิ๋นเน่อ แหมเมนูสำหรับคนขำเหล้านะครับ ต้องจัดละเน่อ